สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเรามาเช็คดวงนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ มาเช็คดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการเงินก่อนเลยนะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีสัญญาณดีๆเข้ามา ทั้งด้านการเงินและด้านการงานเลยก็ว่าได้นะ ในด้านการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษได้เงินฟลุกๆค่ะ ซึ่งคำว่าเงินพิเศษมันไม่ได้หมายถึงเงินที่มาจากงานประจำนะ หมายถึงเงินที่มาจากแหล่งอื่นๆ จะเป็นคนรักให้ เป็นคนในครอบครัวให้ หรือได้มาจากการทำอาชีพเสริมอาชีพพิเศษ รวมถึงเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามารวมถึงชาวลัคนาราศีตุลจะมีช่องทางใหม่ๆในการได้เงินนะ ช่องทางใดที่คุณเคยได้เงินแล้ว อาจจะมีเพิ่มมาเป็นช่องทางที่สอง ช่องทางที่สาม แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ทำการค้าการขายนะคะ จะมีคนแปลกหน้าจะมีเครือข่ายใหม่ๆ จะมีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาค่ะ รวมถึง connection เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆของคุณก็ยังกลับมาใช้งานบริการของคุณเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้รับส่วนลดค่ะถ้าเกิดว่าชาวตุลนะคะ สั่งของอะไรเป็นประจำนะ สมมติคุณทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามแต่ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องสั่งวัตถุดิบสั่งของจากร้านใดร้านหนึ่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับส่วนลดจากร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเหมือนโบนัส มันเป็นเหมือนความโชคดี ต้นทุนเราจะได้ต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อให้เกิดกำไรที่มันมากขึ้น ลักษณะนี้นะ หรือไม่เช่นนั้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่ได้สั่งของสต็อกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ในราคาที่มันถูกลงเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการวางแผนทางการเงินที่ดี บางคนจัดสรรเงินไปในด้านบ้านรถที่ดิน จัดสรรเงินไปในเรื่องของการออมการลงทุน บางคนออมเงินเผื่อเที่ยว ออมเงินเผื่อทำประกัน ออมเงิน เอ่อ แบ่งเงินเผื่อไว้ให้ลูกเป็นการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีความรอบคอบทางด้านการวางแผนนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็จะเป็นครึ่งเดือนนึงค่ะ ที่คุณได้คุยกันกับคนรักคู่รัก ใครยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่ก็อาจจะได้คุยเรื่องการเงินกับคนในครอบครัว หรือคุยกับตัวเองก็เป็นไปได้นะ วางแผนเองคิดเองนะคะ เอ่อ เคลียร์เรื่องการเงินด้วยตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จ่ายเงินไปกับคนใกล้ตัวค่ะ บางครั้งอาจจะเป็นการจ่ายไปกับครอบครัว จ่ายไปกับลูกหลาน คน เอ่อ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ หรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของการจ่ายไปกับแฟนนะ พาแฟนไปทานข้าว พาแฟนไปซื้อของ หรือซื้อของให้แฟนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จ่ายไปกับคนใกล้ตัว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับจากคนใกล้ตัวค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ได้รับก็ได้ แฟนคุณซื้อของให้คุณแบบนี้ก็ได้นะคะ แฟนคุณเขาพาคุณไปทานข้าว หรือคุณพ่อคุณแม่ให้เงินคุณแบบพิเศษพิเศษมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าอยู่ในมุมที่โอเคทั้งสองด้านเลยนะ มันเป็นการใช้เงินแล้วก่อให้เกิดความสุขค่ะ มันจะไม่ใช่การจ่ายแล้วก่อให้เกิดความทุกข์เคร่งเครียดว่าโอ้ต้องเสียค่านู่นอีกแล้ว เสียค่าซ่อมตรงนี้อีกแล้ว มันเป็นการจ่ายแล้ว เอ่อ ได้ความสุขกลับมาเต็มใจจ่ายเต็มใจให้ประมาณนี้ซะมากกว่านะคะ คุณจะมีหัวคิดในการหาเงินที่ดีค่ะ ช่วงนี้ต้องขยันให้มาก คิดอะไร มีแผนอะไร อยากจะลงทุน อยากจะริเริ่มอะไร สามารถที่จะเริ่มได้เลยนะคะต่อมาค่ะ มาพิจารณากันที่เรื่องการงานกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ สมัยก็ต้องขอฝากสักนิดนึง ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม หรือยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รบกวนช่วยกดให้กันด้วยนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ เข้าที่เรื่องการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับหน่วยงานราชการค่ะ เอกสารหาย เอกสารใดที่มันใช้งานไม่ได้นะคะ หรือว่าต้องมีการเปลี่ยนชื่อ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ข้องเกี่ยวดำเนินในเรื่องของการขอใบอนุญาตต่อใบอนุญาต หรือดำเนินจัดการเกี่ยวกับเอกสารค่ะ ถ้าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับหน่วยงานราชการก็อาจจะเป็นองค์กรใหญ่ๆก็ได้นะ มันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะ และสิ่งใดที่ชาวลัคนาราศีตุลหยิบจับทำอยู่ในขณะนี้ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลย ชาวตุลสมัยต้องบอกเลยนะว่าในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า โดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยคุณจะหาเงินได้มากกว่าปี หกสี่ ที่ผ่านมาด้วยนะคะ และในช่วงนี้ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์มันเป็นช่วงต้นปีค่ะคุณจะมีแผน คุณจะมีโปรเจกต์ใดๆ คุณอยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใด คุณมีสิ่งใหม่อะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ เรียนรู้พัฒนาต่อยอดลงมือทำ ด้วยความขยัน ด้วยความตั้งใจนะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับคุณ ที่จะทำให้ก่อเกิดลาภผลทางการงานและทางการเงินที่ดีนะคะ ดวงเปิดมากๆเลยนะ ขอให้คุณขยัน สู้ลุยอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือทางการงานมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานประจำอาจจะมีปัญหากับเรื่องคนหน่อยนะ คนอาจจะทำให้งานล่าช้า คนอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจ คนอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดทางการงานบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ รวมถึงบุตรบริวาร รวมถึงเพื่อนร่วมงาน และรวมไปถึงหัวหน้างานนะ ที่อาจจะมีปัญหาจุกจิกกับคุณมากวนใจคุณทำให้เกิดความเครียด แต่โดยภาพรวมแล้วคุณจะสามารถจัดการและสะสางปัญหาที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะชาวตุลท่านใดที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่ในขณะนี้ มีเกณฑ์ที่จะมี connection เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติ เพื่อนที่ทำงานเก่าหัวหน้างานเก่าอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณคอยแนะนำคอยชี้แนะแนวทางเกี่ยวกับระบบบริษัท เกี่ยวกับองค์กรที่เขาเปิดรับสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแนะนำคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยงานค่อนข้างหนักงานค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่านะคะสมัยมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยค่ะทำมากได้มากขยันมากก็ได้มากตามสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ มีคนอยากร่วมงานกับคุณทำงานเป็นทีมได้ทำงานเป็นกลุ่มได้ อยากริเริ่มอะไรใหม่ๆทำได้เลยนะคะ ให้ใช้ความขยันความลุยความเต็มที่และใช้ศักยภาพความสามารถของคุณเต็มกำลังเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นและประสบความสำเร็จค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ หรืออาจจะมีคนมาชักชวน ให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุน ชักชวนให้คุณได้รู้จักกับธุรกิจแนวใหม่ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คือมันจะเกิด เอ่อ มันจะก่อเกิดสิ่งใหม่ในหัวสมองของคุณค่ะ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้รับความรู้ใหม่ๆได้เลยนะ มีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลัก เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นครูอาจารย์หรือรุ่นพี่มาช่วยแนะแนวมาช่วยชี้ทางให้ด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ด้านความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังโสดอยู่ คุณเป็น เอ่อ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัว และในช่วงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรเดินหน้าแล้ว นั่นหมายถึงตัวคุณเริ่มมีพลัง เริ่มมีแสงสว่าง มันจะมีเสน่ห์ มันจะมีออร่าขึ้นมา สำหรับใครที่โสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบ หรือถ้าตัวคุณอยากจะไปจีบใคร มันก็มีเกณฑ์ที่จะจีบติดประมาณนี้ค่ะ ได้เรียนรู้ได้สานสัมพันธ์กัน รวมถึงในช่วงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์จะส่องแสงสว่างมากที่สุดด้วยในรอบปีนี้นะคะ ยิ่งแต่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะ ใครที่มีคู่ช่วงนี้แฟนก็เอาอกเอาใจดีค่ะ จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน คุณเกื้อหนุนแฟน แฟนก็ส่งเสริมคุณดีนะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง ด้วยความที่มีเสน่ห์มากขึ้นแบบนี้ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ ต้องระมัดระวังการเผลอใจด้วยนะเรื่องของสุขภาพค่ะ ระมัดระวังการพักผ่อนน้อยหน่อยนะ ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ งานค่อนข้างหนักค่ะ คุณอาจจะเป็นลักษณะของการกดดันตัวเองก็ได้เลย อยากจะเคลียร์ให้เสร็จ อยากจะทำให้มันดี เลยทำให้คุณเนี่ยพักผ่อนน้อยลง มีความเครียด มีความดันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ